สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับ Trade-in ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ สิบสาม แล้วค่ะ ก็แคมเปญปีนี้นะคะ มีชื่อแคมเปญว่า Back to the Future ค่ะ อนาคตที่สดใสเริ่มต้นได้ที่มือน้อง ซึ่งปีนี้นะคะ Samsonite ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิกระจกเงาเช่นเคยค่ะ แต่พิเศษขึ้นไปอีกก็คือได้ร่วมกับสวนครูองุ่นด้วยค่ะ
โดยกระเป๋าเก่าที่คุณนำมาแลกนะคะ เราจะดัดแปลงเป็นแปลงผัก และถังขยะรีไซเคิลค่ะ
เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อม และเป็นการปลูกฝังเรื่องของ Reuse และ Recycle ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ กิจกรรมทางสังคมที่เราทำมาเนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งที่หลายๆคนรู้จักก็จะมีในเรื่องของการบริจาคสิ่งของ ตามหาคนหายเด็กหาย ผู้ป่วยจิตเภทคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน แล้วก็เป็นงานกิจกรรมภาคสังคมต่างๆที่เราได้ช่วยเหลือในทางสังคม
คุณครูองุ่นนะคะ ได้บริจาคพื้นที่ของตัวเองค่ะ ให้ทำประโยชน์แก่สาธารณชนค่ะ ก็เลยเกิดโครงการสวนครูองุ่นขึ้นมา เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของคุณครูองุ่นค่ะ
ไม่ได้จบเพียงแค่เรื่องพื้นที่นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมหลากหลายเกิดขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากค่ะ
โครงการสวนครูองุ่นนะคะ เป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เกิดขึ้นได้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
สี่ปีที่ผ่านมานะคะ โดยที่มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องการสร้างพื้นที่สาธารณประโยชน์อย่างชัดเจน แล้วก็กิจกรรมทางสังคมเราจึงได้เกิดพื้นที่ตรงนี้ที่ได้ทำงานร่วมกันมาค่ะ
สวนครัวองุ่นนะคะ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ตัวอย่างเช่น เอาเด็กในชุมชนค่ะ มาสอนดนตรีที่นี่ แล้วก็ปลูกผักออร์แกนิก แล้วก็นำผักออร์แกนิกอะค่ะ มาทำอาหารให้กับเด็กๆ
ค่ะ และสำหรับโครงการนี้นะคะ เราก็จะนำเอากระเป๋าเก่าที่คุณนำมาแลกอะค่ะ นำมาทำเป็นแปลงผักและถังขยะรีไซเคิล เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อม และก็ธรรมชาติ ที่สำคัญเป็นเรื่องของการ reuse และ recycle ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจโครงการ Trade-in ของ Samsonite นะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการนำกระเป๋าเก่า ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้า กระเป๋าเป้ หรือกระเป๋าเดินทางนำมาเทรดได้ที่ Shop Samsonite ค่ะ หรือถ้าซื้อออนไลน์ก็สามารถส่งกระเป๋าโดยตรงมาที่มูลนิธิกระจกเงา ตามที่อยู่ที่แนบกับสินค้าได้เลยค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบ้านหลังนี้ให้ดีขึ้นกันค่ะ
ในการทำบ้านหลังนี้ให้ดีขึ้นกันค่ะ